สมาคมกีฬาเพาะกายร่วมกับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะคะจัดการอบรมหลักสูตรระยะสั้นค่ะเพื่อที่จะให้ประเทศไทยนะคะเป็น sport hub ของภูมิภาคค่ะ นายสุกรีสุภวารีกุลนายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยและเลขาธิการสหพันธ์กีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งเอเชียได้นำมิสเตอร์ราเมสวามีค่ะที่ปรึกษาด้านกฎหมายของสหพันธ์กีฬาเพาะกายและฟิตเนสโลกเข้าพบนายวิษณุไล่ชพิษอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเพื่อที่จะหารือถึงการต่อยอดด้านการศึกษาและวิชาการทางด้านการพัฒนาผู้ฝึกสอนการออกกำลังกายหรือว่า personal trainer นะคะ ซึ่งหลักสูตรการพัฒนาผู้ฝึกสอนการออกกำลังกายของสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย National Bodybuilding Coaching Certificate เหมาะที่จะนำไปต่อยอดเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจในต่างประเทศได้เข้ามาร่วมรับการอบรมค่ะและหากว่าได้มีการบูรณาการหลักสูตรทางด้านวิชาการจากทางมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติก็จะยิ่งก่อให้เกิดประโยชน์ในด้านการศึกษาและพัฒนาเป็นวิชาชีพต่อไปทั้งนี้นะคะทางผู้แทนของสหพันธ์กีฬาเพาะกายและฟิตเนสโลกเชื่อมั่นว่าหากหลักสูตรนี้สามารถเปิดการเรียนการสอนเป็นหลักสูตรระยะสั้นภายในระยะเวลา 3-4 สัปดาห์ได้ก็จะได้รับความสนใจจากประเทศต่างๆโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียหลายๆประเทศที่จะส่งบุคลากรเข้ามาร่วมรับการอบรมค่ะซึ่งก็จะเป็นส่วนสำคัญในการขยายโอกาสให้กับประเทศไทยได้เป็น sport hub ของภูมิภาครวมทั้งยังเป็นโอกาสผลักดันร่วมกับนโยบายสปอร์ตซอฟต์พาวเวอร์ของทางภาครัฐต่อไปอีกด้วยค่ะ